ฝันว่าอุ้มทารกตีความหมายว่าอย่างไรทำนายฝันพร้อมเลขมงคล เคยไหมรีบตื่นจากความฝันเพื่อทำนายฝันฝันว่าได้อุ้มทารกหลายคนมักจะตีความฝันว่าจะได้บุตรบริวารหรือลูกแต่ใครจะรู้ว่าการฝันว่าได้อุ้มทารกได้อุ้มลูกคนอื่นหรืออุ้มทารกผู้หญิงหมายความว่าอย่างไร ฝันว่าอุ้มทารกทำนายว่าจะได้โชคลาภและตำแหน่งการงานดีขึ้นจะได้ลาภได้เงินจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นหรือจะมีบุตรบริวารเพิ่มในบ้าน ฝันว่าอุ้มทารกผู้หญิงทำนายว่าชีวิตจะมีความสุขมากกว่าทุกครั้งต้องระวังคนจ้องอิจฉาความรักของคุณไม่หวือหวาคนโสดถ้ากำลังหาคนรู้ใจแนะนำให้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนจะสมหวังและถ้าใครมีรักอยู่ให้ระวังการมีปากเสียง ฝันว่าได้อุ้มลูกคนอื่นคนในครอบครัวจะมีเรื่องขององค์การเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่หนักหนาระวังเรื่องอารมณ์ของคุณให้ดีเพราะมันจะนำมาซึ่งความเลวร้ายจะได้รับข่าวดีเกินคาดจากเพื่อน ฝันว่าอุ้มลูกตัวเองการเสี่ยงโชคจงแสวงโชคจากที่ที่คุณยังไม่เคยไปจะมีงานสังสรรค์กับญาติมิตรความรักระหองระแหงรู้สึกว่าคุณจะมีความลับต่อกันเพราะกลัวว่าพูดอะไรออกไปแล้วจะมีผลเสียหรือเกิดเรื่องการงานของคุณจะได้รับงานใหม่ๆและมีรายได้จากงานมากกว่า1ชิ้น ฝันได้อุ้มทารกชายทำนายว่าหากคิดอะไรก็จะเป็นไปตามที่คิดแต่ในช่วงนี้ให้ระวังเนื้อระวังตัวเพราะอาจจะมีคนที่คิดร้ายหรือทำให้คุณต้องเหนื่อยใจกังวลใจการงานไม่ค่อยราบรื่นจะมีคนขัดขาการเงินจะมีรายได้จากงานที่ทำอยู่ความรักของคุณอาจจะไม่สมหวังให้ระวัง เลขมงคลทำนายฝันว่าได้อุ้มทารก 02 05 08 33 37 011